أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات وجعلها بعد الإيمان أفضل العبادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من المهلكات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل المخلوقات. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير زاد التقوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت. อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นก็ ผมนะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเมตตา นะครับได้ทรงฮิดายัตเตาฟิก ให้กับผมและก็พี่น้องเรา นะครับหน้า อะฮลีนะครับหน้ามัสยิด นะครับหน้า บ้านนะครับหน้าหมู่บ้านเกาะซีพายาแห่งนี้ทั้งหลายนะครับหน้าที่มีสุขภาพแข็งแรง ที่เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เราได้มาทำการละหมาดวันศุกร์สัปดาห์ละครั้ง พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรามาละหมาดวันศุกร์ มามายังนะครับหน้ายุมอาต นี่คือเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามาด้วยจิตใจบริสุทธิ์ นะ เรามาด้วยความเจตนาดี นะครับนะ ทุกคนที่มานี่ผมถามว่าเรามานี่ นะครับนะมีใครบ้าง มาด้วยกว่าข้อที่ว่า มีใครบ้างมาด้วยนะครับหน้า ท้องเมียเบเมียดา ต้นไม่ไปมายังว่าสุกก็บัง นุกเขาไปมายังว่าสุกกัน เดี๋ยวเขานินทาเสร็จ ใครมาลักษณะเบวา กลัวเขาที่หวา กลัวเขาที่ตำนี้ นะครับนี่มาด้วยซิฟาริยะ นะครับ มาด้วยซิฟาริยะคำว่าซิฟาริยะคือมาด้วย ทำอิบาดัต อยากให้คนอื่นย่อ ทำอิบาดัตเพื่อมนุษย์ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ทุกคนมามายังวันศุกร์ในวันนี้นั้น ผมมั่นใจเลยเรามาด้วยเก่งกว่าอัลลอฮ์ มันก็ต้องว่าว่าอิตตักุลลอฮ์ตักว่าต่ออัลลอฮ์ตะอาลา มาด้วยคำสั่งของอัลลอฮ์ นะครับในเมื่อเรามาแล้วสิ่งที่จำเป็นสำคัญที่สุดเราก็ต้องเข้ามานั่งในมัสยิด เราต้องเข้ามานั่งฟังโคตบะ นะครับเพราะว่าโคตบะนั้นมันเป็นซองรอกอาด นะครับหน้าของละหมาด หาถึงนั้นแหละ การละหมาดวันศุกร์ของเรานี่นั้นที่เรามานะ เราเดินมาหนึ่งก้าว เราได้ไปสิบผลบุญ ลบไปสิบบาป นะครับหน้า และมานั่งในสุเราแล้วสิ่งที่พี่น้องสิ่งที่พี่น้อง ทั้งหมดทุกคนไม่ควรจะลืมมาคือการนึกเอียติกับ นึกในใจ นี่ทำแหละที่ทุกคนนี่รู้เลยไหม ถ้าใครไม่รู้ที่ ผมแรงอยู่ตอนนี้ต้นรู้แล้วต้นต้องนึกในใจนึกว่า กูหนังเอียติกับในมัสยิดนี้เผื่ออัลเลาะห์ต้นได้ผลบุญเลย เพราะว่าทุกอามาที่ได้ผลบุญนั้นต้นจะต้องมีการเนียด อามานั้นจะต้องเนียดจึงจะซอ จึงจะได้ผลบุญที่สมบูรณ์แบบ หากถึงวันนี้นะเรานึกเนี่ยว่าเรามานั่งเอติกับเพื่อละหมาดนะครับมานั่งเอติกับในมัสยิดเราได้เลยครับหานี่สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนซาเบียงตอนนี้นั้น เราจะพาไปที่ไหนอะลุ่มกูโบ นะครับน่าซาเบียงตอนนี้นะเราจะพาไป ในวันอาคิเราะห์ พาขึ้นตาฉัง นำนักข้อเรา จากซาเบียงที่เราทำมาในวันนี้แหละ อัลลอฮ์จะให้เราเห็นชัดเจนวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์วันนี้เราไม่เห็น พี่น้องเอ้ยต้นไม่เห็นเราซ่องตาหัว งานศาสนานี่มันไม่ใช่งานธุรกิจที่มาจับต้องกับซ่องมือที่มาเห็นกับซ่องสายตานี่ นะครับเรามองไม่เห็นหรอกต้องให้เห็นตอนไหนอ่ะ หาต้องตายก่อนเลย ก็ไม่ตายที่เห็นเผื่อหาเห็นไหมอ่ะหาถึงนี้แหละ ทำอิบาดะห์ทุกชิ้นนั้นให้ใจบริสุทธิ์ นะครับหวังเน้นๆเลยว่า ต้องไปเห็นในกูโบเท่านั้น หาถึงนี้ชีวิตเราทุกคนนั้นวันนี้นั้น ต้องเตรียมเสบียงให้กับตัวเอง นะครับน่าอย่าไปรับ เขาที่มาทำให้สามวันเจ็ดวันใส่เซสิบ ไส้รอยอ่ะมันนักเกินไป ไอ้นั้นเสบียงแต่ก็ส่งมาให้เล็กๆน้อยๆหรอกแต่สิ่งสิ่งที่เราจะต้องทำคือเด้เรามีชีวิตเรามีลมหายใจ เราทำได้ มายังหาเวลายามาหามามัสยิดเราเดินมาได้ รีบช่วยโอกาสทำเอาเอง มีเงินมีทรัพย์สินสมบัติที่บริจาคที่สดากะว่างมือห้วยได้อยู่ นะครับน่ากักทำด้วยตัวเองข้อรุ่นขั้นมานะครับมามัสยิดอาทิตย์ละครั้ง นะครับใส่เลย สักสิบบาท นะครับก็มันมากแล้วสำหรับเราคนเดเจตนาดี ถึงมีความสำคัญว่าอิบาดะห์เราทุกชิ้นนั้นเราต้องทำได้ตัวเองอย่ารับวันที่เรากลับไปให้อัลลอฮฺตาลาแต่ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจะสั่งเสียพวกเราทุกคนเลย กับอุมมะของท่านดีด้วยความรักของท่านศาสดา นะครับให้เราเตรียมพร้อมด้วยตนเอง อามัลอิบาดะห์เวลาเราทำไปในดุนยาแล้ว ให้มันได้รับผลวันที่เรานอนในกูโบกัน ผลมันต้องได้รับในกูโบด้วย ไม่ใช่ทำแค่ดุนยาอย่างเดียวทำแค่คนเดียว แต่ผลมันไม่ได้ไล่รินในกูโบ ถ้าศาสดาบอกว่าให้เรานั้นเตรียมพร้อมไว้กับตัวเอง สามสิ่งนี้พี่น้องเอ้ย ผมที่บอกให้ต้นฟังวันนี้ต้นหนังคิดต้นฟังเลยนั้น เอาลบไปหนังคิดตัวเองว่าเตรียมเลยไหม ทำตั้งไว้เลยไหมกับตัวเรา นะครับสามอย่าง นะครับมันได้รับพ้นวันที่เรานอนในกูโบมันไล่รินมาให้อยู่ตลอดจนเกียร์มาจนวันที่โลกนี้แตกสลายอยู่เลย นะครับหนึ่งนะครับหน้าให้เรานั้นนะครับหน้าเขาบอกให้เราซะดะกะห์ นะครับหน้าบริจาค นะครับให้เราซะดะกะห์บริจาคสถานที่เขาทำอิบาดะห์ นะครับ เราบริจาคกับต่างมือเราเองสมบัติเราบริจาคด้วยตัวของเราเองเทเขาทำอิบาดะห์ ตรงไหนก็ตามแต่เขาว่าเขาที่สร้างมัสยิด เขาที่สร้างสถานที่เด็กซ่อนเรียนศาสนาพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ เทบริจาคแต่สุดยอดแต่สุดจะไล่รินมาหาเรา พออะไรอ่ะวันที่เรานอนในกูโบเด็กมานั่งเรียนคนมานั่งละมาละหมาดมาทำอิบาดะห์อิบาดะห์ที่เขาทำนั้น มันจะไล่รินได้รับตัวของเรากัน นะครับนี่สมมติว่าพื้นมัสยิดปะนี่ นะครับเมื่อก่อนนั้นใครเทวาเทเสียชีวิตไปแล้วนั้นเคยบริจาคให้เขามาซื้อปูนซื้อนะครับกระเบื้องนี่พี่น้องครับวันนี้ต้นหนังในมัสยิดนี่ทำเนี่ยที่กี่สิบคนแหละ อิบาดะห์ของตนนั้นนู่นไล่รินแกรับอยู่ตลอดเด้อต้นหนังเอติกับหรอกเห็นไหมอ่ะนั่นแหละ ซะดะกะห์การบริจาคด้วยมือของเราเอง นะครับต้นสังเกตการเลย คนอาหรับ ทำไมเขาจึง ชอบสร้างบาลาย ตามหมู่บ้านนั้นตอนนี้ไม้บาลายแต่เขาเรียกบาลายนั้นไม่ใช่มัสยิดนะครับตามหมู่บ้านนั้นส่วนมาสร้างมาจากทุนประเทศอาหรับต่างประเทศ นะครับน่าถึงไงว่าเราก็เก็บตังกันช่วยกันทำ พอไว้อะเขาโรดีว่าสักวันหนึ่งเขาต้องเสียชีวิตแล้ว สิ่งที่เขามาสร้างตั้งไว้มัสยิดนี่ด้วยเงินของเขาเองตัวของเขาเองคนเดียวนั้น วันหนึ่งเขากลับไปให้อัลลอฮฺตะอาลาเขาจะต้องได้รับในกูโบเพราะว่าเด็กมานั่งเรียนศาสนาคนมาละหมาดนี่เขาเรียกอะไรอย่างคนรวยที่มีทรัพย์สินสมบัติที่เขาสร้างมาเพื่อประโยชน์ในวันแห่งการที่เขากลับไปให้อัลลอฮ์นี่เห็นไหมอ่ะเขาสร้างด้วยตัวเองเห็นมาแต่เราเห็นนักหน้าว่าคนอาหรับนะ ที่เขามาสร้างมัสยิดบาลายนะเขารู้ว่าเขาต้องตายแล้วเขาต้องสร้างด้วยตัวเองถึงเราก็เหมือนกันแหละเรามีเงินเล็กๆน้อยๆที่ทำงานมานะครับโดยเฉพาะวันศุกร์นะสัปดาห์ละครั้ง วันอื่นเราไม่เคยบริจาคแต่วันศุกร์นี่แน่นอนอยู่แล้วต้นผ้ามาให้ได้สักบาท ที่จิตมาเลยสักสองบาทบาทเดียว ไม่นั้นแหละก็ห้าสิบสตางค์แต่เซเว่นก็ให้มานั้นผ้ามานะ มันพอได้ให้เราเตรียมพร้อมสร้างเบียนตัวเอง นะครับยิ่งคนมีเงินเดือนดีๆยิ่งดีที่สุดสมด้วยตัวเอง นะครับให้กับสะสมเตรียมพร้อมสร้างเบียนอาคิเราะห์เราจะได้รับในกูโบนี่คือประการที่หนึ่งที่ศาสดาบอกว่าทำได้ตัวเอง เห็นไหมอ่ะคนอาหรับ เขามีความหวังเขาต้องตายแล้วเขาต้องต้องได้รับเขาสร้างบาลายด้วยตัวเองด้วยเงินของเขาเองข้อที่สองนะครับหน้าวิชาความรู้ที่ให้ผลประโยชน์ คำว่าวิชาความรู้ที่ให้ผลประโยชน์นี่ก็คือ ความรู้ที่เรามีอยู่นั้นเลขที่ความรู้ศาสนา โดยเฉพาะอัลกุรอาน อัลกุรอานที่เรารู้อัลกุรอานนั้นเราอย่าพาวิ่งหนีเราอย่าไม่สอน นะครับให้ดีคือสอนกุรอานเด็กนะ กลางคืนก็ได้ ลูกหลานที่เรามีอยู่ในบ้านนะ โดยเฉพาะลูกหลานที่จบเรียนจากปนนั้นเตือนอย่าให้มันเยอะเฉย ความรู้ที่เขามีอยู่นั้นเขาจะได้เผยแผ่ต่อไป วันไหนที่เขานอนในกูโบ คนแรกที่เขาสอนคำว่าอาลีฟถึงยานี่ไม่ต้องมาก สอนอาลีฟถึงยานี่ เด็กที่มาโรความโรที่โรกับเรานั้นต่อไปข้างหน้ามันใหญ่ขึ้นมาเราไม่ใช่โรมันที่เป็นเป็นตัวคู่ไปเป็นบ้าบอนะครับวันนี้ที่เรานอนตายในกูโบสิ่งที่มันอ่านไปถูกคำนั้นไม่ต้องเนียด ถึงเราหมดเลย สาเหตุว่าเราปอนความรู้ศาสนานะ ด้วยตัวของเราเองมันรู้จักด้วยตัวของเราเองนั่นแหละความรู้ที่ให้พ้นประโยชน์ ไล่รินมานะครับหากถึงนี้เรามีลูกหลาน นะครับหน้าลบมาจากปอนอนั้น เราต้องกระตุ้นช่วยห้าเด็กมาให้มันได้ได้เรียนกันให้มันได้สอนกันและอย่างนึงอย่าลืม นะครับหน้าเราต้องให้ทิปมันมั่ง นะครับให้เงินเดือนบ้าง นะครับหน้าฟันกำลังใจของเด็ก พอยุคสมัยนี้เราก็รู้แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคือมันต้องใช้ตังค์ นะครับเติ้นอย่าแต่มองว่าเออคนสอนศาสนานี่ซาบีเล่นล่าเลยลูกบ่าว ไอ้อะซาบีเล่นล่าถูกเหลืองพี่น้องเอ้ยเราต้องแลกกันคุณบทของมันบางทีเด็ก มันที่เติมเน็ตเล่นโทรศัพท์มันจะมากันละเห็นไหมอ่ะ นี่คือเราต้องเสริมเสริมเนี่ยก็ต้องมีฟันกำลังใจกันอย่าแต่ซาบีเล่นล่าสิ่งเดียว นะครับเพื่อนของนูซ่อนจนซาบีลินล้อเลยนะครับหน้าเนี่ยความสำคัญเด็ดสุดเราต้องช่วยกระตุ้นช่วยไปยุ่งลูกหลานที่เรียนจากปอนอจบมานะให้ได้ช่วยซ่อนทำงานเหล่านี้ต่อไปเขาเสียชีวิตไปฟาร์มรัวที่เขาได้ซ่อนไปนั้นเขาจะได้รับในลุ่มกูโบเด็กไปอ่านคนหนึ่งเขาจะได้รับทันทีนี่ความสำคัญความรู้ที่ให้ประโยชน์กับเรานะครับซึ่งเราทุกคนก็เหมือนกันและมีความรู้นั้นลูกหลานที่บ้านนะเราไม่อ่านเราไม่รู้กุรอานแต่เรารู้การรู้จักฟาติฮะรู้จักอาเลฟถึงยาสอนอาเลฟถึงยาเลยให้เขารู้จักเพราะต้นแรกของอัลกุรอานมันจะมาต้องแบกของอาเลฟถึงยาก่อนให้เขารู้จักอาเลฟถึงยาโดยตัวเราวันไหนเราตายไปเด็กคนนี้ไปซ่อนคนอื่นต่อนะครับผลบุญนั้นมันจะเล่รินมาหาเราในกูโบนี่คือความสำคัญความรู้ที่ให้ผลประโยชน์นะครับกับตัวของเราแต่ศาสดาสั่งเลยว่าเราต้องสอนเราต้องพยายามเผยแผ่อย่าเก็บไว้ความรู้ที่มีจะเป็นเรื่องราวของศาสนาทั้งหมดนะสำคัญที่สุดกับชีวิตของเราเรารอรับในกูโบ วันนี้เราไม่เห็น วันนี้เราจับต้องไม่ได้นะครับเงินเดือนเราไม่มากเหมือนคนอื่น นะครับแต่เรามีความบารักาตกับสิ่งที่เราได้ใช้ชีวิตในเรื่องช่วยเหลือศาสนาอัลลอฮ์เราก็คอยไปรับในวันแห่งการที่อยู่ในกูโบวันที่ไม่มีใครช่วยเหลือได้เลยนั่นคือข้อที่สองความรู้ที่ให้ผลประโยชน์ข้อสุดท้ายที่สามพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราพยายามสร้างโลก ให้เป็นโลกที่ซอเลห์ ให้เป็นโลกที่ซอเลห์โลกที่อยู่ในอามันอิบาดาต อย่างหนึ่งที่ดีที่สุดโลกของเรานั้น สิ่งที่เราจะต้องกระตุ้นให้เร็วที่สุดก็คือการศึกษาเรื่องอัลกุรอาน ถ้าโลกของเราอ่านกุรอานเป็นอัลกุรอานฉับ เวลาเรานอนในกูโบนั้นพ่อแม่นั้นหลับตลอดเลยไม่ต้องเนียดโลกอ่านหาทีนี้ความสำคัญคือกุรอานสำคัญที่สุด เรามีโลกเราต้องสร้างโลกที่ซอเลห์ ให้โลกที่อยู่ในอามันอิบาดาต เอ้ไม่ต้องไม่จำเป็นว่าต้องให้เป็นตั้งตัวคู่เลยไม่จำเป็นไม่ใช่เพียงแค่ว่าให้มันได้รักษาละหมาดห้าเวลา นะครับหน้าโรการเรื่องเรื่องศาสนา นะครับหน้าไม่ไปมั่วเรื่องอื่นนะครับอยู่ในเรื่องศาสนานั่นแหละโลกเตซอเล่ โลกเตตออาด อยู่ในอามันอิบาดาต นะครับแต่ถ้าเราไม่มีโลกเตซอเล่เราไม่สร้างโลกให้เป็นโลกเตซอเล่ ไม่เป็นโลกเตตอเล่ ตออาดนะครับหน้าเป็นโลกเตตอเล่นะครับหน้าทำไมอ่ะเที่ยงทุกเรื่องพอเราไม่เคยส่งศาสนา เราไม่ให้เรียนศาสนาเรามัวให้เรียนเรื่องดุนยาสิ่งเดียวสักวันหนึ่งตนจะไปรู้รู้สึกตัวในวันแห่งการที่เรานอนอยู่ในกูโบ นะครับหน้าเราจะเสียใจทีหลัง วันนี้มีลูกพยายามกระตุ้นเรื่องกุรอานอันดับหนึ่งสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็พยายามส่งเสริมให้เรียนศาสนาส่งเสริมให้เรียนปอนอให้มันรู้จักการเรียนศาสนาให้รู้จักการอ่านกิตาบเป็นให้อ่านกุรอานเป็นและตึนจะนอนบายเลยวันแห่งการที่ตึนกลับไปให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหน้าวันที่ตึนนั้นไม่สามารถนะครับหน้าช่วยเหลือตัวเองได้แล้วนะครับแต่ลูกของตึนนั้นอ่านทุกสิ่งทุกอย่างส่งมาอยู่ตลอดไม่แต่การอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกินน้ำดื่มน้ำนั้นบิสมิลลาห์ เห็นไหมอ่ะนั่นเป็นหนึ่งอายะห์จากกุรอานแล้ว ถึงพ่อแม่ตลอด พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราไม่ส่งโลกเรียนศาสนาเรากระตุ้นในเรื่องดุนยาอย่างเดียวพี่น้องจำไว้ให้ดีสักวันตึงจะไปเสียใจ วันนี้ผมจะมีเรื่องประวัติศาสตร์เล่าให้ฟังเพราะว่าประสบความประสบนะครับกับบรรดาคนไล่ไล่คน นะครับแต่คิดผิด มานึกซ้ำนึกตอนแก่ มาซ้ำนึกตอนในว่าโลกนั้นไม่เอาแล้ว นะครับแต่เรานั้นปั๊มยักหน้าให้โลกนั้นคือจบสูง นะครับแต่หัวสุดท้ายชีวิตบั้นปลายสุดท้ายโลกเขาเราติดจบมาสูงแต่ไม่มีศาสนา นะครับหน้าเรามารู้สึกตัวที่ล้างกับตัวเอง มันมีอยู่นะครับหน้าผู้หญิงคนหนึ่งนั้นแกนั้นชอบ นะครับมองในด้านโซเชียลแกเป็นนางแล่โอ้โลกคนนั้นจบสูงนะครับหน้ามีเงินเดือนดี นะครับหน้ามีรถเคบายนะครับหน้าพันนันพันนี่แต่ว่าแกไม่ได้มองหลักการศาสนาแม้แต่นิดเดียวว่าแกต้องนอนในกูโบลาวใครที่มาช่วย พอสุดท้ายแกส่งดัน ดนย่าอย่างเดียวไม่เคยเรียนศาสนาเลยตั้งแต่ลูกจบมามสามมหก แกวันเสาร์อาทิตย์ครูสัมพันธ์ไม่เคยมาให้เรียนเลย กลางคืนไม่เคยให้เรียนเลยอาเลบบาตานี่นับไม่เป็นเลยฟาติฮานี่อ่านไม่เป็นโหลของแก พอถึงเวลาวันเสาร์อาทิตย์แกพาไปติ๋ว เพื่อจะให้ได้เกรดสูงๆขึ้นโรงเรียนได้ดังๆเห็นไหมอ่ะส่งเรียนไม่ได้ด้านนั้นตลอดมาเรื่อยๆชาวบ้านคอแรงนะลูกทำไมไม่ส่งลูกเรียนครูสัมพันธ์ด้วยล่ะ นะครับเห็นปล่อยให้เรียนในด้านนี้สิ่งเดียว นะครับหน้าลูกไม่รู้ศาสนานี่ไม่กลัวนะครับแทบสั่งนะแค่ว่าเรื่องของเรานี่เราต้องจัดการเองนะครับหน้าโลกสู้เขาสู้จัดการไปแล้วเรื่องของเราอีกนี่ว่าอะไรอ่ะแรงไปในกับชาวบ้านเขาเคยเตือนนะครับพอสุดท้ายหลังจากนั้นโลกเรียนจบมาปั๊บหลังจากจบมหก ต้องขึ้นไปเรียนต่อเทนะครับหน้าต่างจังหวัด ไปเรียนต่อจากจังหวัดตึงโลกของเรานะไปอยู่ต่างจังหวัดตึงผมที่ท่ามเตือนเลย นะครับเด็กไปอยู่ส่วนตัวไม่ได้อยู่ในสายตาเรา ในเรื่องศาสนามันก็ไม่เคยได้กระตุ้นไม่เคยได้เรียน นะครับพอสุดท้ายเรียนจบมา ในที่สุดมีงานทำคนเราเวลามีงานมีการทำนะคือมักจะ ต้องทำงานสถานที่สูงๆมีเงินเดือนดีๆพอเรียนสูงมามันต้องเหมาะกับตำแหน่ง เห็นไหมอ่ะในที่สุดไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเด้อไม่รับมาบ้านเลย นะครับไม่รับมาบ้านเลย นะครับหลังจากนั้นคนที่เป็นหมานั้น คิดถึงโลกได้แต่โทรห้าทางโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆปานนี้แล้ว นะครับอ่ามันก็ฝากตามมาให้ไปเรื่อยแต่ไม่รับบ้านเลย วันรายาก็ไม่รับเลยกูโบปะแต่เสียไปนี่ไม่เคยมาเยี่ยมเลย มันที่มาเยี่ยมผืนละมันไม่ใช่รู้จัก มันไม่ใช่รู้เรื่องว่าคนขาการที่ต้องมาเยี่ยมปะต้องมาละหมาดวันรายาพร้อมกับพี่น้องมันจะนุกดุนยาสิ่งเดียวเพราะว่าเขาไม่ได้ จุกเรื่องศาสนา พี่น้องครับหลังจากนั้นหมาของเขานั้น ขึ้นไปห้าลูกของแกคนนี้นั้นโดยไม่บอก นะครับโดยไม่บอกลูกว่าขึ้นไปห้าถ้าว่าบอกนี่คือประจำเลยว่าไม่ต้องมาที่อ้างว่าไม่ว่างมังงานยุ่งมังพันนุพันนีไม่มีเวลาได้ไปรับ มาขึ้นไปห้าด้วยตัวเองพอไปถึงบกสปั๊บ คนแก่ นะครับหน้าโดยเฉพาะคนแก่ไปถึงปั๊บไม่รู้ทางจะไป นะครับก็เลยมีตัวซับมาในรถบังเอิญมันหมดเบ็ดพอดีนี่บทต่อซอกก็ลอตีเลยระว่างมากับลูก นะครับหน้า แกก็เลยข้อช่วยคนยิ่งคนนึงข้อโทรห้าเบอร์นี้ให้ลูกดิฉันดิ คนยิ่งนี่ก็โทรให้ก็คุยตื้นมาแลกการรับต่อทรัพย์ข้องโลกที่ไม่มีศาสนาตื้นไม่ใช่ศาสนาให้ลูกวันนี้ตื้นรู้สึกตัวเลย โทรถึงปั๊บรับต่อทรัพย์นะครับหน้าโลกนี่มามามาห้าโลกเนี่ยเนี่ยตอนนี้อยู่บกสแลกเข้ามาเผื่อเราไหมอ่ะข้ามา แล้วต้นมาป่านไหนยังเป็นมาเบอร์ใดอ่ะแล้วไม่บอกหลวงนะสักนิด แล้วต้นมานี่ตอนผมกำลังทำงานอยู่ต้นไม่ผมไม่วางได้วันนี้ นะครับต้นยามาเถอะเดนายว่าดาเซตเห็นไหมอ่ะ โรคกลัวนายว่าตีดาแต่นี่พอแม่มาต่างอย่างวัดไม่มีที่จะไปเลย ในที่สุดแรกไว้นั้นนะครับมา ต้นขึ้นรถลบไปเลยผมไม่มีเวลาว่างไปรับต้นหรอกนี่เห็นไหมอ่ะ เรามีนะครับมีเงินเดือนดีมีงานดีๆกับพ่อแม่เราลืมเราสัตว์ได้แบบนี้ นั่นถ้าว่าคนที่มีศาสนาแล้วก็มีงานดีๆโดนยากันนะ ได้พ่อแม่เห็นไปนั้นปั๊บมามาเลยโอ้ไม่ได้เว้ยมากูลำบากไม่มีเทไปขาดงานก็ต้องยอมขาดเลยหักเงินเดือนก็หักไปต้องไปรับมาก่อน นะครับเพราะว่าคนที่ ทำกับพ่อแม่คนที่ทำให้พ่อแม่เสียใจคนนี้นั้นดุนยาอัลลอฮ์จะลงโทษบาลาก่อนก่อนไปถึงวันเกียรมาต นะครับในที่สุด ปิดโทรศัพท์นะครับพอหลังจากนั้นมาว่าโทรในที่เลยดิพอโทรไปปั๊บมา เดี๋ยวต้นแม่งไม่รู้ฟังในวันนี้เดี๋ยวผมโทรโทรศัพท์ในเวลาทำงานในว่าดาเซ็ต นะครับต้นลบไปเลยปิดเครื่องเลยครับโทรไปปั๊บไม่มีคนรับเลยนี่บ่งบอกว่าโลกที่ไม่มีศาสนามันไม่มีบุญคุณ มันไม่รู้จักคำว่าคนที่ทรยศพ่อแม่มันลักษณะโทษแบบไหน ในที่สุดหมามันเสียใจนั้นนี่มาถึงนี่เลยโลกไม่มารับ นะครับพอสุดท้ายเสือตัวตีตัวคือลบลบบานนะครับหน้าไม่ได้ไปพบโลกเลย นะครับนี่ไงนี่ผมบอกว่าถ้าโลกไม่มีศาสนานะมันทำได้ลงคอกับเราพี่น้องเอ้ย ในที่สุดหมาเราไปเสียใจไปหลายชาวบ้านฟัง นะครับไปหลายก็ฟังเขาบอกว่ากูว่าแล้วเมื่อก่อนกูบอกมึงเลยว่าส่งลูกเรียนศาสนาวางวันนี้เป็นไงล่ะนะครับแกเราไปคิดมาเออนี่นะเราไม่มีกระตุ้นเรื่องราวของศาสนาให้ลูกเลยสุดท้ายลูกทำกับเราแบบนี้ท่ามเลยดิ นะครับน่าเราจะเสียใจตลอดชาติไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวได้เลยแกคิดมากจนกระทั่งหัวใจวายเสียชีวิตวันที่แกเสียชีวิตต้นมาแล้วโลกไม่มีศาสนานั้นทำอะไรไม่เป็นทำไมอ่ะ เราไม่เคยส่งกุรอานให้มันอ่านเป็น มันทำอะไรไม่เป็นข้อโทษห้า ต้นมาแล้วคำพูดข้องโลกเตละคำเตละคำระวังจะมาเห็นหน้าหมามาเห็นมาญาติหมามาตอนเห็นตอนอยู่ที่กูโบนะครับหน้าเขาอันนี้ป้ามาเธอมาเธอเสียแล้วกาเคบเสือตัวกับบินตีลบมาปั๊บมาถึงบาน มาถึงอยู่ต่อหน้ามาญาติหมา พี่น้องครับโยเตเล่นหน้าโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ยาซีนอ่านไม่เป็นนู่นเด็กปนอนนางอ่านยาซีนเต็มมันอ่านอ่านกุรอาน โลกเราโยเตหน้าโทรศัพท์สิ่งเดียวทำไมอ่ะงานยุคสมัยนี้นั้นมันโยในโทรศัพท์ตั้งเพ มันกลัววางงานที่ผ่าน นะครับหน้านุก็ส่งไลน์มางานนั้นงานนี้ต้องยืนเล่อยู่ตลอดหน้าต่อหน้ามาญาติเรานี่โลกเราไม่ได้อ่านในสักคำนึง นะครับหน้าวันที่เราอยู่ในเป็นมาญาติอยู่ท่ามไหนดิ เติ้นกุ้มใจไหมอ่ะ กับงานเด็กเติ้นส่งโลกไปให้มันเรียนสูงๆแต่มาวันเด็กเติ้นตายนะ มันทำได้ไม่เป็น นะครับน่าต้นอยู่ในกูโบมันทำได้ไม่เป็นข้อสุดท้ายนะครับอ่านไม่เป็นสักคำนะอยู่ตัวหน้าต่อทรัพย์สิ่งเดียวเนี่ยพอหลังจากเสร็จเรียบร้อยเขาอ่านนามาญาติเขาที่ฟังมาญาติ นะครับเขาพามาสู่เราอ่านมายังมาญาติเขาก็เลยมีตัวอิหมัมถามว่าในลูกบ่าวมันนะ มาว่าเก๋เลยนี่เราที่มายังมาญาติเลยเด้ นะครับดูไม้อะแรงเผือไม้ตัวอิหมัม มายังไปเซ็ตเซ็ตเตอขาจ้างเด็กพ่อน้อยได้ถามได้เดี๋ยวผมจ่ายให้หมดมันรวยล่ะมันมีตังค์นะ เด็กพ่อน้อยถามได้คุณไทยหมดเพราะว่าผมต้องแคบที่ขึ้นเสือตัวที่ขึ้นเราไปทำงานเลยแต่ตกสัตว์แล้ว ไม่คุยเลยว่าความสามวันอ่านเจ็ดวันไม่เร่งถึงเลย นะครับน่ามันแค่ที่เราไปทำงานสิ่งเดียวมันแค่ไม่ฟังเตือนเซ็ตจบจบแค่นั้นแหละ นี่โลกแต่ไม่มีศาสนา นะครับวันที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์เราจะเสียใจแบบนี้ถึงวันนี้เรามีลูก ลูกคือเป็นเนี่ยมันอันยิ่งใหญ่ของเราวันที่เรานอนในกูโบ เติ้นต้องคิดว่าโลกเรานี่นะครับน่าศาสนาพร้อมแล้วยังวันนี้กุรอานอ่านเป็นแล้วยังต้องคิดให้มากนะครับในที่สุดเขาฟังมายาเสร็จรุ่งเช้าขึ้นเสือตัวเครื่องบินลบไปผ่อนเลย นะครับหลังจากนั้นไม่มาห้าเลยกิบตาเดียมาญาติกูโบข้องหมาเลย ไม่มาแล่เลยนี่โลกไม่มีศาสนา นะครับถึงเราคิดแล่ดิ เรานอนกันนะครับในกูโบไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครช่วยเหลือได้เลยเพราะว่าโลกคนเนี้ยมานี่แหละแต่นบีสั่งว่าให้เรานั้นให้ใช้โลกที่ซอแล่เพื่อเราจะได้รับในกูโบวันแห่งการที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์ตาลาถ้าว่าโลกไม่ซอแล่โลกเราต่อแล่อยู่ตลอดแบบนี้เราจะเสียใจ นะครับหน้ากระตุ้นให้มาการศึกษากับโลกนะครับหน้าอย่าปล่อยปละละเลยไม่ให้มีศาสนาเลยและเราจะสักวันหนึ่งเรากลับไปหาอัลเลาะห์เราก็จะได้เป็นคนหนึ่งที่ซาวตลอดชาติไม่มีโอกาสที่จะกลับตัวแล้ววันนี้คุโตบะนะครับหน้าผมพูดผิดพลาดคำไหนนะครับหน้าที่พูดไปนะครับหน้าขอให้พี่น้องทุกคนดีเซนและมาอับกันนะครับหน้าให้เราทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเป็นบาติดีขออัลเลาะห์ถ้าเรามีลูกและขอให้อัลเลาะห์ตาลาทรงฮิดายาตนะครับให้เรากระตุ้นลูกของเรามีศาสนามากๆเพื่อเราจะได้บายวันแห่งการที่เราอยู่ในกูโบและวันที่เราเป็นมาญาติมันจะมานั่งอ่านกวนให้เรามันมามายังมาญาติมาเป็นตัวมัมเนี่ยสุดยอดของโลกเวลาลงไปในกูโบโลกของเราไปรับมาญาติปามาญาติมาปั้นดินให้เองสามก้อนนะครับนาอ่านอะไรกี่อย่างในกิตาบอกหมดเห็นไหมนั่นแหละโลกที่สุดยอดที่สุดที่ห้าอย่าง นะครับเต็มมาในหนังอยู่หน้าตัวซับสิ่งเดียวกันนามาญาติเรากับตัวซับสิ่งเดียววันที่มายังมาญาติมายังก็ไม่เป็นอย่างเทมสามแรงว่าให้เซ็ตเซ็ตเตอที่เราไปทำงานเลยนี่ทุกสัตว์ แบบนี้นั่นลักษณะที่เราทุกคนนั้นเจอมามากมายเลย พอเราไม่รู้ตัวไง นะครับถึงวันนี้นะมีลูกกระตุ้นไว้วันหนึ่งเราจะได้เรือเห็นดีนะครับนะกาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาให้กับผมและเราทุกคนเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เป็นอาลียุมาเป็นคนที่มีอีมานและนะครับอยู่ในอิบาดะห์ตลอดกาลได้เถิดอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมันอามิลาซอลิฮันฟะลินัฟซิวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลินอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบินอายาติวะซิกรินฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะอินนะฮูฮุวัสซามีอุลอาลีมวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม